นี่เราก็มาดูครับ ขึ้นบ่อ
เอาฝุ่นฟุ้งหรือไม่ฟุ้ง
ฮะ
อาจจะเอาฝุ่นฟุ้งหรือไม่ฟุ้ง
ไม่ต้องถ่ายในรถ ตัวเองต้องวิ่งตามรถข้างหลังสิ
เออต้องไปวิ่งตามรถท้ายแล้ว
เออ ใช่ เดี๋ยวโทรให้รถน้ำมา ไอ้ราดน้ำก่อน
มันตามที่จริงอะไม่ได้พูดกันหนักหวานขนาดนี้
เลี้ยววนไปยูเทิร์นข้างล่างแล้วก็วนขึ้นมาได้ไหม
ได้แต่ผมไม่รู้ว่าจะขึ้นมาได้เปล่า
เออ
ขอลงก่อนนะ
เกมเลยนะ เนี่ย ม้วนลงไปแล้วก็ไปกลับยูเทิร์นหลบรถ ถ้าเขาถามว่าหลบทำไมไปข้างล่าง ผมหลบรถข้างบนอู้ปั๊มน้ำเขา ท่อสองท่อ นี่คือถ้าน้ำเยอะเขาก็จะดูดน้ำออก
ใส่เกียร์พิเศษ
ทำอะไร
ผมให้พี่นิ่มๆไงแต่กล้องพี่สั้น
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
โอ้โหต้องขึ้นพิเศษเลยอะ
ขึ้นพิเศษครับ อือหือ
หรือจะเอาหนึ่งธรรมดา
เอาไปอย่างนี้แน่
เออโนนี่
พี่เอาสั้นไม่สั้น
แล้วแต่
อ่ะผมเอาให้นิ่ม
โอ้โห
อือ
อือมีจอดแบบ ไอ้กำลังหัวกำลังเชิดอย่างเงี้ยแบบเฉยจุ้ยเลยอ่ะ
ๆถอนตอถอนตอ
ถอนตอเนี่ยนะไปนู่นเลย แอบไปนู่นเออนู่นลงมานู่นน่ะ <laughs> แค่ล้อหน้าลงไปตอนนี้ก็รู้เรื่องแล้ว โอ้โห เคยมีแบบมันแข่งกันขึ้นไหม
มี
มีอีก
แล้วบางทีรถที่แบบแรงม้า100ก็เราลากห่างขึ้นเนี้ยถ้าเราแซงได้เราก็แซงขึ้นไปเลย
โอ้โห
แซงกันลงก็มี มีทุกรูปแบบ
เหรอแซงกันลงครับพี่ โอ้โห น้ำมันเติมน้ำมันแล้วนะใช่ไหมนะ
อาจจะมี
เอามีรถมาอัดด้วย
การมีรถมาอัดมาเติมน้ำมัน
ขึ้นเกียร์หนึ่งแล้ว สับสองขึ้นได้ไหม
เกือบไหวจะไปแช่เชงเง้ออยู่ตรงนั้น
มันจะไปหมดช่วงข้างบนใช่ไหม
ถ้าเป็นเฟืองช้าขึ้นได้
อันนี้เราเป็นเฟืองเร็วไง
เร็วเฟืองเร็ว
เฟืองเร็ว โอ้โห ไอ้เครื่องสูบน้ำนี่ใช้ไฟสามเฟสหรือเปล่าวะ
ใช่พี่
น่าจะใช่เลย เพราะว่าหม้อแปลงมาถึงนี่เลย มันไม่ใช่สามเฟสแล้วนะ มันเป็นเครื่องยนต์คักๆนั่นแล้ว
ผมไม่มั่นใจพี่โดดลงไปถ่ายดูได้ป่ะ
อื้อหือ
เดี๋ยวรออยู่เดี๋ยวพี่
ทำไมเขาไม่มารดน้ำตอนที่รถนี้จะขึ้นวะ
ผมก็ไม่ขึ้นนะผมก็จอดอยู่เฉย
นี่ขึ้นแบบนิ่มๆนะเนี่ย เออหมดนี่แหละ นี่ถ้ามันหมดมันหมดตรงช่วงนี้เลยนี่
ใช่
เนี่ยหมดตรงนี้แหละหมดเออ เนี่ยมีรถใครเนี่ยสายพานขาดอยู่ตรงนี้นี่ มาไม่เห็นรถหล่อเลยเนี่ย อื้อหือไปโคนี่ทิ้งแล้วมั้งนี่
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ขาย แต่ถ้าขับรถกระบะเข้ามาเนี่ยไม่กล้าเข้ามาเลยนะ แล้วแกมาเหยียบน้ำนี้ทำไมนะเมื่อกี้ ไม่โคนี่ไฟไหม้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเขาไม่ขายเป็นเศษเหล็กเหรอ
เปิดเป็นไอ้พิพิธภัณฑ์ไว้ให้ดู
เอาอีกแล้ว
อนุรักษ์ของเก่า
จอดไหม้ตรงนี้เลยหรือว่ายังไง
ก็ไม่อยู่ตรงนี้ท่านี้เลย
โอ้โห กี่ปีแล้วเนี่ย ไม่มีใครมาถอดเอาอะไรเอาเครื่องเนาะ ไม่เสร็จก็อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยครับ
มันจะดังไปตรงไมโครไฟไหม้เนี่ย
นี่มีหมาวิ่งผ่านด้วย เนี่ย 12 ล้อ อ๋อ มาเร็วจังอ่ะ นั่นไง มีสติกเกอร์ไม่ซิงก็สายด้วย ไอ้อ้วน ตาอ้วนหรือเปล่า
ใช่คนที่ไปที่งานวันนั้นแหละที่ว่าสติกเกอร์ให้อ้วนดำๆใหญ่ๆเลย
เอออ๋อคันนั้นดำตัวแม่ครับ
แย่ตาย
เจอเขาหลงทางอยู่แถวๆปากทางบ้านแถวไง ก็เลย
โอ้โห กี่ตัน
ไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์สด ทำลงคลิปนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน รู้เรื่อง
เสียงรถเหรอ
ทำไมอ่ะ
เออ ดำตัวลูกอีก ดำแม่เสร็จดำลูก โอ้ ลงนิดเดียวเอง ลงเยอะไหมเมื่อกี้ อู้ ทำไมกองใหญ่ยัง
ผมดำเป็นพิธีไปงั้นแหละ
ฮะ
ผมดำเป็นพิธีไปงั้นแหละ
เหรอ
จริงไม่ถึง 2 ตันหรอก ไม่ถึงตันหรอก
เอาแล้วชั่งอีกไหมเนี่ย
ไม่ชั่งแล้ว คือดำให้มันเห็นว่าผมดำ นี่ก็รถบ้านผม
แต่อ้วน
มันบอกให้ผมเอาติ๊กเกอร์มาให้มันอยู่
บอกว่า 20 บาท เออ ดูกัน คุยอะไรอ่ะ เออ เออ เจรจากัน เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย นั่นเนี่ย นั่นน่ะ ใช่หรือเปล่า มึงโกหกกูหรือเปล่า เฮ้ย เอ้ย กูไม่เชื่อมึงหรอก เอ้ย มึงว่าไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวกูไปก่อนดีกว่าเพื่อน กูรีบ เอ้ย อันนี้ชูนิ้วว่าสู้ๆ ครับ เฮ้ย ปูดปูด เสียงแต่อะ มีชูสองนิ้วด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ ภาคอะไรนะจ๊ะ ที่ เออ ภาคนรก อย่าบอกว่า FC อีก หึ หึ เอาไม่ต้องชั่งอีกเหรอ
ไม่ต้องชั่ง ชั่งก็ได้ อันนี้เราก็ดำเป็นพิธีไปอะไร
เอ้า ทำไมแกออกมาหลังเราอ่ะ
ก็รถผมแรงกว่า
เนี่ย แกดำก่อนไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ
ดำที่หลังเรา
นู่นน่ะ อยู่นู่นน่ะ
ข้างใน
หน้างานน่ะ
ไปตักตัวไหน
ก็เขาเข้าไปตักข้างในไง
อ๋อ เราพอดีเจอ FC ข้างนอกก็เลยจัดข้างนอกเลย เห็นกองดินแล้วแม่ง2 ตันโคตรฮา นี่จ้าตัวเองเห็นกองดินมันนี่2 ตันเนี่ย
สเมียนกำลังจะอ้าปากด่าเลย
ว่า
ผมเห็นมือไปที่คอนโซลหน้ารถแทบตายอ่ะ นั่นนะเขากำลังถ่ายวิดีโออยู่อ่ะผมก็นั่งนิ่งๆไว้
นี่เราก็จะลงน้ำช็อกโกแลตนะครับจะมีอยู่2ด่านนะครับ ด่านแรกก็จะเป็น โอวัลตินนะครับนี่ครับ เรา นู่นแหละไปชุบแป้งทอดอยู่ข้างหน้าครับ นี่เรา ยางเราวิ่งมาร้อนๆครับ แล้วเราก็มา อุ่นยาง
นี่ก็
จอดแช่น้ำก่อน
บ้านผมนะ
จอดแช่น้ำก่อนครับ
ตู้
รถทีมงานนี้ก็จะมีแบบ แต่เดิมๆครับ เพิ่มเติมคือหาเงินอย่างเดียวครับ อ๋องงงงง นี่เห็นไหมอันนี้รุ่นหูตูบรุ่นแรกเนี่ย รุ่นแรกๆเลยเนี่ย ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาเหยียบขี้ตมนะครับ ทำไมมันน้ำมันไม่ไหลออกวะ มันเป็นคอนกรีตหรือว่ามันเป็น
คอนกรีต
ดิน แล้วทำไมเขาไม่ดันออกวะ แสดงว่าเขาดันออกเรื่อยนะนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่คันนี้ก็รถบ้านผมคนขับก็พ่อผมด้วยนะ เนี่ยคันนี้พ่อผมขับ
นี่นะ
ใช่ 10 น็อตมาเนี่ย
ตอนเดียวเหรอ
เขาไม่เอาพ่วงอ่ะไม่รักลูกเหนื่อย
เอาลูกเหรอ
ลูกไม่รัก เหนื่อยผมเหนื่อย
อ๋อลูกไม่รักลูกไม่รักดี ผมว่าอยู่กับคนขับคนนี้เสียเบิร์ดไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่า กัดกันแน่นอนนะครับสมพอและคู่กัดกับเสมียน ก็เพราะอย่างนี้แหละ ผักบุ้งก้อนนี้เขาไม่ใช่ปลูกเล่นๆนะครับ ปลูกขายนะเนี่ย เห็นได้แบบเนี้ย ถึงเวลาเขาก็รดน้ำไหมผักบุ้งน่าจะรดแหละ มันเป็นร่องน้ำไว้รดน้ำ <laughs> เหมือนประกาศในตรงนั้นเลยว่า เนี่ยแคบมากเลยรถพ่วงก็สวนกันได้ครับ ตรงนี้น่าจะ วิ่งได้แบบสบายๆนี่ก็จะมองมีกระจก ผ่าน ดับ ดับ ไฟเลี้ยวสีน้ำเงินยังสวยเลย ที่อะไรยังสวยเลยตรงเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็รอชมคลิปต่อไป สวัสดีครับ